อากาศมื้อนี้ก็เป็นจั่งซี้ค่ะทุกคน ลมแรงมืดครึ้มคือเก่าค่ะ เย็นบ่ก็เย็นอยู่ล่ะค่ะ เย็นพอดีๆนั่นล่ะ บ่เย็นปานใด แต่ว่ามื้ออั่น เดินทาง คาดว่าจะหนาวจัดว่าซั้นเดะ เลยพยากรณ์อากาศบอกว่า บ่มีแดดอะค่ะทุกคนมืดครึ้มจั่งซี้ล่ะ พุ่นล่ะไปบ้านเราพุ่นล่ะค่ะไปตากแดด บ้านเราก็อากาศดีอะเนาะค่ะ อากาศเย็นไม่ร้อนน่ะนะ ค่ะไปนั่งคุยกันเพราะว่าวันนี้มีเน็ตแล้ว นั่งคุยเรื่องเน็ตต่อค่ะ ถ่ายตะหลังก็ได้ตัวบ่ให้ถ่ายว่าซะ เอก เดี๋ยวเถอะ เจ้ากลับเมืองไทยแล้วเจ้าอยู่ไทย ในทุก คลิปละจะบ่ให้ถ่ายหลาย มา มากันทุกคนพระเอกบ่ให้ถ่ายเห็นหลังแวบๆบ่ค่ะ มาคุยกันดีกว่าบ่ให้ถ่ายย่างไปเถอะแม่พระเอก เตะฟ้า ย่างไปทำไมถ่ายทั้งผู้เลยย่างไปพูดพระเอกไป เราบ่ย่างหรอกค่ะทุกคนถามเราเถอะ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนยายเจิมชนบทสวีเดน ตอนนี้ก็อยู่สวีเดนนะคะแล้วก็ไปเมืองไทยแล้วก็เป็นไม่ต้องพูดอะไรเลยแค่สวัสดีก็ทำคลิปไปเลยค่ะปีหน้าทำคลิปใหม่ไม่ไม่มานั่งสวัสดีทักทายแล้วนะคะทุกคนหรือว่าทุกคนชอบแบบนี้ก็เขียนมาบอกนะคะ พระเอกเกียมกุญโจมกุญแจล็อกแล้วคุณค่ะทุกคน เอามื้อนี้ก็มีต้นไม้มาวางจักหน่อย โอ้ยมาเว้าเรื่องมื้อนี้ยายเจิม เมื่อวานนี้ค่ะทุกคน เน็ตใช้ไม่ได้ค่ะ อันที่ว่าเอาลงอันคลิปไปเก็บเห็ดนั่นไปอยู่บ้านยาเด้น่ะ ไป ไปบ้านยาไปเอาลงอยู่บ้านยา ขอเน็ตบ้านยากับบ้านปู่ใส่ นั่นล่ะค่ะแต่ก็บ่อยากไปรบกวนเพิ่นนะเพิ่นก็บ่เฒ่าแล้วเพิ่นก็บ่ค่อยสบายนะก็ไปได้ไปคุยกับยานั่นนะคะ แต่มื้อนี้ก็มีอันได้ใช้ของเจ้าของแล้วมันเป็นหยังมันคือยากแท้ยายเจิมนี่เรื่องเน็ตเรื่องหยังนี่มันคือยากแท้อยู่ในป่า ก็คือว่า มันเสียค่ะทุกคนสิได้กลับเมืองไทยแล้วก็ยังเสียอีกนะ อันนี้ก็จะได้ใช้แค่สองมื้อ ก็สิเอาไปไอ้คืนเขายืมเขามาใส่ก่อนค่ะทุกคนเพราะว่าจะต้องซื้อใหม่สั่งซื้อนะคะหม้องเสียบมันเสีย ทางซื้อใหม่แล้วตอนนี้เลยไปเขาให้ยืมมาสองมือว่าซั่นก็จะได้ใช้สองมือ อันถ้าได้ใช้สองมือแล้วก็ถ้าบ่ได้ลงคลิปบ่ได้ตอบข้อความบ่ได้ไปหาทุกคนก็ คือเก่านั่นล่ะเดี๋ยวก็ จะไปอั่น เธอ จะไปเมืองหลวงสตอกโฮล์มหรอกค่อยเอาลงทีละน้อยละน้อยเอาลงไปทุกคนเบิ่งเด้อค่ะแต่ตอนนี้ก็มานั่งเว้าให้ฟังว่ามีเน็ตใช้อยู่บ้านแล้ว ได้ไปยืมเขามาใช้สองมือเขาให้มาใช้บ่ได้ไปยืมหรอกว่าเขาบอกว่าเอาไปทดลองใช้ เอาไปทดลองใช้สองวันมาซั่นว่า ก็บ่รู้ให้ทดลองใช้หลายๆมื้อเนาะอันดอก ก็สิบ่ได้อั่น ใช้เน็ตตอนที่ว่า กำลังจะกลับอย่างเงี้ยเราก็จะต้องตัดคลิปแล้วก็ลง ลงวิดีโอให้เพื่อนๆดูน่ะนะ ค่ะให้ ให้หมู่เจ้าเบิ่งนะคะทุกคนให้เพื่อนๆทุกคนดูนั่นแหละแต่ว่าอินเทอร์เน็ตมันก็มีปัญหาอย่างนี้แหละ เพราะว่ามัน มันก็มีปัญหาแหละเพราะว่ายายเจิ้มไม่มีเน็ตอยู่ในโทรศัพท์ค่ะเพราะว่ายายเจิ้มไม่ได้ไปไหน ยายเจิ้มใช้แต่เน็ตบ้านค่ะทุกคนถ้าเน็ตบ้านถ้าไฟฟ้าดับหรืออะไรดับนี่เน็ตมันก็ดับไปตามนั้นเลยแต่อันนี้ไฟฟ้าไม่ดับแต่ว่าอันที่เสียบมันเสียนั่นแหละค่ะทุกคน เฮ้ยเมื่อยยายเจิมก็เมื่อยด้วยมื้อนี้ เมื่อยนำเน็ตแล้วก็เมื่อยนำอัน ฉีดยาน้ำค่ะ ฉีดยาอีหยังฉีดยา ไข้หวัดใหญ่ที่ต้องฉีดค่ะทุกคน นั่นล่ะก็เลยไปฉีดในเมืองพุ่นนั่นขับรถไปฝนก็ตก ไปเมื่อวานนี่ล่ะทั้งเน็ตไอ้บ่มีทั้ง ฝนก็ตกไปฉีดวัคซีน แล้วก็ แวะไอ้ บ้านย่าไม่ได้แวะหรอกค่ะทุกคนกลับมาบ้านก่อนแล้วก็ไปหาปู่หาย่าค่ะ นั่นล่ะก็ได้มานั่งเว้าเรื่องเน็ตให้ทุกคนฟังนะคะ ถ้า เพื่อนๆ ที่ว่าเขียนว่าหาหลังบ้านบ่ได้ตอบบ่ได้หยังกะ กันนั้นเด้อค่ะเน็ต ไม่มีเน็ตค่ะวันไหนที่มีเน็ตก็เจิ้มก็จะตอบกลับถ้าไม่มีเน็ตก็คือไม่ได้ตอบกลับนะคะ ก็ก็ต้องไปตามนั้นล่ะค่ะยายเจิ้มก็จะรีบโพสต์ลงให้ทุกคนได้ทราบเลยก็ขอบคุณ อันบ่ว่าพี่บ่ว่าน้องบ่ว่าป้านะอาปู่ย่าตายายนั่นแหละค่ะที่เขียนคอมเมนต์มาบอกว่ารับทราบแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายเจิมก็ดีใจดีใจค่ะทุกคนเพิ่นก็ยังห่วงยายเจิมอยู่คิดฮอดยายเจิมอยู่บ่ได้ลงคลิปอัน อันก็ห่วงคิดว่า ก็ก็ห่วงว่าไม่ได้ลงคลิปอ่ะจะต้องลงทุกวันอะไรอย่างเงี้ยหายไปไหนอ่ะนั่นแหละก็ฟ้าวไปบ้านยาฟ้าวไปเอาลงเลยนั่นล่ะค่ะ ลงไว้ ถ้าเป็นบ้านเฮามันก็ตีหนึ่งตีสองอ่ะที่ยายเจิมลงคลิปเก็บเห็ดนั่นน่ะแล้วก็โพสต์ลงพร้อมเห็นไหมคะทุกคนนั่นล่ะ ก็บ่ได้ไปเก็บเห็ดอีกเด้อก็บ่ได้ไปเก็บเห็ดอีกเด้อค่ะทุกคน เพราะว่าฝนมันตกจะไปไปถ่ายรอบๆก็มืดอยู่ก็ว่าที่อัน ว่าสิแดดอยู่เด้ว่าซั่นว่าว่าสิแดดยายเจิมก็สิถ่ายไว้ยามมีเน็ตพุ่นล่ะก็สิเอาลงให้เบิ่งนั่นล่ะ ก็คลิปนี้ก็ มานั่งเว้า มานั่งเว้าเรื่องเห็ดเด้อค่ะมานั่งเว้าเรื่องเห็ดมานั่งเว้าเรื่องเน็ตเห็นบ่ไปหาเห็ดแล้วก็เว้าเรื่องคลิปนำนี่เห็ดเด้เว้าเรื่องอินเทอร์เน็ตค่ะเว้าบ่ค่อยชัดปานใดเพราะว่าเมื่อยค่ะกินยานะมันสั่นเลยนะเพราะว่ามันคือสิเจ็บระบมนะ ยาแก้ไข้ก็กินแล้วค่ะทุกคนแต่เจิมก็พยายามมานั่งเว้าจะได้เอาคลิปลงหั่นแหมเพราะว่ามีเน็ตนะ เอาคลิปมาลงให้ทุกคนเบิ่งนั่นล่ะค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนอีกคือเก่าล่ะค่ะทุกคน มามาฟังยายเจิมเว้า เรื่องอันปัญหาเน็ต มาปีหน้าอาจสิบ่มีปัญหาดอกเพราะว่าซื้ออันใหม่แล้วมันก็ ซื้ออันใหม่มันก็บ่แบบว่า อันเก่ารุ่นเก่าน่ะของพระเอกใช้มานานแล้วรุ่นเก่าโบราณพระเอกอ่ะ ใช้อันเก่ามาตั้งเท่าไหร่สิบยี่สิบปีแล้วมั้งอันเก่าอันที่แบบว่าเน็ตอยู่นี่มันจะเสียบใช่ไหมเสียบแล้วมันก็จะมีมันก็คือกันล่ะถ้าบ้านเฮากับพวกเอ่อบอร์ด พวกอันความเร็วสูงนะเขาสิมีอันที่ไฟมีมีเที่ยวไปเสียบเหมือนกันคงมีเหมือนกันแหละเพราะถ้าไม่ได้ใช้โทรศัพท์มันก็จะมีเหมือนกันหมดแหละ โทรศัพท์ที่เสียบสายแล้วก็มี มีสัญญาณนะคะนั่นแหละ ถ้าในโทร เน็ตยายเจิ้มพูดเรื่องเน็ต เน็ต ถ้าไม่ใช้ ในโทรศัพท์มันจะมีแบบว่าเสียบค่ะเสียบ เสียบไฟฟ้าแล้วมันก็จะมีสัญญาณแล้วก็ไปใช้ Wi-Fi ในที่ ที่เน็ตอันนั้นค่ะทุกคนนั่นล่ะโอ้ยเจิมบอกไปว่ามาว่ามาว่าไปมันเบิดแห้งแล้วเนี่ย เบิดแห้งหลายรอบบ่ได้ค่ะทุกคนยายเจิมว่าจะบ่มาเฮ็ดดอก คลิปนี่นะเพราะว่ามันเมื่อยเบิดแห้งบ่มีแห้งเว้าลืมใส่ไมค์อีกแล้วนี่นะ อืมแต่บ่มีแห้งเว้าที่จริงน่าจะใช้ไมค์นะเนาะยายเจิมก็ลืมพระเอกเราก็วุ่นวีวุ่นวายอยู่นี่นำค่ะทุกคนเฮ็ดคลิปก็เฮ็ดยากๆค่ะเราก็คนป่วยเนาะ สิเว้าอิหยังไปแน่เราก็สิอันรำคาญเมื่อยประสาทเรานั่นนะ ค่ะทุกคนเอาจมให้พระเอกอีกแล้วเอาวนไปวนมาก็มาจมให้พระเอกค่ะ อยู่นำกันไปจังซี่ล่ะสองเฒ่า สองเฒ่าป่วยๆไปเมืองไทยก็จะได้เลี้ยงหลานละสนุกละม่วนล่ะค่ะหลานก็ดื้อดื้อว่าซั่นว่าดื้อคักดื้อแน่ดื้อบ่ดื้อก็ต้องเลี้ยงล่ะค่ะเพราะว่าพ่อแม่เขาไปทำงานมันไม่มีคนเลี้ยงคนเลี้ยงเขาก็ไม่เลี้ยงให้ เขาบอกว่าเขาบ่เลี้ยงให้แล้วว่าซั่นว่า ค่าเลี้ยงก็แพงเด้มื้อละสามร้อยห้าสิบพุ่นคนเลี้ยงก็ได้เอาแค่นี้ล่ะค่ะทุกคนยายเจิมก็เว้าไปหลายเรื่องหลายเล่าเด้อค่ะ เว้าขัดข้องประการใดก็ขอโทษขออภัย ขอบคุณทุกคนที่มาเป็นกำลังใจให้ยายเจิ้มแล้วก็พระเอก พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye. Hej då hej då เอาดอกไม้ไปให้ค่ะ โชคดีโชคดี Lucky lucky โชคดีกันทุกคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ ยิ้มก่อนค่ะเอาลงปก เอาลงหน้าปกไง ใช่ไหมคะทุกคน แค่นี้แหละค่ะ